Hi everyone วันนี้จะมากินปูเนื้อเป็นปูนึ่งน้ำจิ้ม ปูนูปูนู <laughs> ของปองไข่ดู ปูไข่ดองนะ แต่วันนี้กินปูนึ่งอยากกินปูนึ่งบ้าง <coughs> ขอกินน้ำก่อนนะ <coughs> กลิ่นโคตรหอมอ่ะ เขาใส่กล่องกระดาษดีมาก ลดโลกร้อน แต่ <laughs> พลาสติก อันนะ ก็ไม่ได้อะไรมากมาย โอเค นี่น้ำจิ้มโอ้ให้มากระปุกใหญ่มาก อ่าทันทันทันเดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ก่อน น่าจะต้องใช้ส้อมกับช้อน ค่าเสียหาย ค่าเสียหายสามร้อยยี่สิบ มันเป็นปูสามร้อยห้าสิบกรัม เขาบอกนะประมาณประมาณนี้สามร้อยห้าสิบกรัม อยู่ราวๆนี้อ่าสามตัวโล เขาว่าอย่างนั้น โอ้ my goodness ดูดิ พี่ปูมาแล้วค่ะ <laughs> ร้อนๆนางนึ่งมาให้ เราสั่ง Delivery นะ ค่าส่งก็อยู่ประมาณหกสิบบาท ก็โอเคอะเราไม่ต้องออกไปแดดร้อนข้างนอก ถ้าเรานั่งแก๊ปไปก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ อะไรแบบนี้ไปกลับก็เกือบร้อย สั่ง Delivery ดีกว่า ถ้าคนไม่มีรถจ้าโอ้ปูโคตรกล้ามใหญ่อะ โอ้ my god ของปองไคดูนะ อยู่ที่ขอนแก่นนะ ปองไคดูขอนแก่น ดูสิโอ้ไม่ เราเป็นคนที่ชอบทานปูมาก เสร็จพี่แล้วน้อง <laughs> อุ้ย อยากให้ดูอ่ะ ขอให้ดูนะ ดู ดูสิ ดู ตัวใหญ่แค่ไหน อุ่นๆ ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ ไม่ใช่อุ่นหรอร้อนอ่ะ เขาแบบทำมาให้ เขาเปิดร้านประมาณสิบโมง เดี๋ยวเราติดลิงก์ไว้ให้ อุ้ยเวอร์วัง ฉันกินคานี้เลยแล้วกันนะ โอ้ มันตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ สามร้อยยี่สิบ ขนาดเนี้ย นี่เรายังไม่เคยกินใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะ เราจะทานหมดแล้วดูสิ บอกให้เขาทุบให้ เพราะว่าเราไม่มีที่ทุบ เรารู้ว่าถ้ากินปูเราไม่มีที่ทุบเนี่ยมันโคตรทรมานอ่ะ โอ้โห กระดูกมัน ไม่ใช่กระดูกกระดองมันใหญ่อ่ะ วิ โอ้โคตรคุ้มบอกเลยโคตรคุ้มอ่ะ ฉันชอบทานปูมากเลยนะ เอาเอา Oh my god Oh no ดูสิดูสิ ดูเสียงมันสิ ป๊าดโคตรใหญ่อ่ะ น้ำจิ้มต้องชิมก่อนอันดับแรก จะอร่อยก็อยู่ที่น้ำจิ้มนี่แหละ แต่ปูอ่ะดูจะหวานมากเลยอ่ะ จริงๆนะ โอ้ยกลิ่นหอมมาก เปรี้ยวจี๊ด โอ้โห ก็ขอเก็บ โอ้ตัวใหญ่อ่ะ ดีนะเนี่ยบอกให้เขาทุบมา <laughs> ถ้าไม่บอกให้เขาทุบมาให้นี่ฉันตายแน่ๆเลย อืม โอ้ไม่เจ้า คุ้มค่ากับการเสียตังค์ไป นะเนี่ยตัวหนึ่งก็ เหลือแหลกแล้วอ่ะดูดิ เนื้อมันอยู่ข้างในอ่ะ อืม ดูดิ โหเนื้อเด้งๆ จิ้ม โอ้โห ปูเนื้อนะ ไม่ใช่ปูไข่นะ ปูเนื้อจะตัวใหญ่เพราะว่ามันเป็นตัวผู้ อืม เกือบสามขีดกว่าเลยเหรอ เฮ้ยมันมีมันเป็นความฟินอย่างนี้เองของปองไคดูนะ อืม ดูดิ อืม จิ้ม อืม บอกเลยกระดองมันใหญ่มากอะ เราอยากกินอันที่อยู่ข้างในเนี้ยเนี่ยยังมีเนื้ออยู่ตรงนี้ด้วยนะ เธอรู้ป่ะ ว่าเราต้องกินให้ คุ้มค่าที่เสีย ดู ใหญ่ขนาดไหนอ่ะเธอลองดูสิมือฉันเนี่ย <laughs> คิดดู เกือบแล้วเกือบไม่บอกให้ทุบมาให้ อือ Oh my god อือหือ เอาลงไปเลย น้ำจิ้มแบบเปรี้ยวจี๊ดมากอ่ะ อืม หวาน มัน อืม บอกตรงๆ อร่อย สงสัยรอบหน้าต้องสั่งมาทานอีกแน่เลย คิดดูการมันใหญ่ขนาดนั้น โอ้ ยอมยอม ปองไคดูจริงๆ <coughs> ยอมแพ้ปูใหญ่มาก คือกินคนเดียวอ่ะ กินอยู่ไหมกินหมดไหมเนี่ย อืม อร่อยอ่ะ เวอร์วังอลังการ หน้านี้เป็นหน้าที่แบบปูอ่ะ ช่วงคนแบบไปเที่ยวทะเลกินปูกินอะไร โอ้ ปองไคดูอร่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ครั้งแรกนะที่กินปองไคดูอ่ะ ปองไคดูก็ปูไข่ดองใช่ไหม เขาจะแบบ พรีเมียม เขาก็มีหลายอย่างนะ จากที่เราดูเขาก็มีหอยเชลล์มี มีหอยเชลล์ มีปลากระพง มีอะไรเงี้ย มันตัวใหญ่มากเลยแฮะ ดูดิ ใหญ่มาก เธอดู เราไม่เคยกินใหญ่ขนาดนี้ ตัวผู้จริงๆด้วย ตัวผู้ จะเป็นอย่างนี้ ตัวใหญ่จะท้องใหญ่ นี่ตัวผู้ โอ้มันยังมีไข่มันอยู่เลย อืม ตัวผู้แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ อ้อ ร้อนนะเนี่ย อ้าว โอ้โห ตัวผู้อย่างแรง โอ้ ตัวนี้กินไม่ได้ ตัวนี้คือตัวกองมัน โอ้โห เปลือกมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ อืม ตายแล้วปองไข่ดู ทำซะฟินเลยนะเนี่ย ใส่จะได้ ทานปูอีกแน่เลยนะ ดู หัวมัน หัวตัวผู้จะไม่อร่อยเท่าหัวตัวเมีย ตัวเมียมันจะมีไข่ มันจะอร่อยกว่า หรือใครอยากกินเนื้อที่มันอร่อย อีกแบบนึงน่าจะเป็นปูม้า จะลองปูม้าดูนะ รอบหน้า อืม เขาเรียกว่าปูเนื้อยักษ์มากอะ ค่าเสียหายคุ้มค่า มาก ดูกระดองมันเนี่ย อันนี้อยากกินไอ้ตรงข้างในมันอะ มันจะมีเนื้ออยู่ตรงนี้อะ ตรงแกนมันนะแต่มันตัวใหญ่จริงอะ ใหญ่มากอะ โอ้ปูเนื้อเนี่ยคือแบบ ให้กินแต่กล้ามจริงๆด้วยอะ อืม ไม่เคยกินปูใหญ่ขนาดนี้ ไม่รวมปูทาราบะนะแบบปูบ้านเราอ่ะ โอ้มันมีความแบบขนาดนี้เลยเหรอ มันยังมีแกนเอ็นมันอยู่ข้างใน ดูดิ เฮ้ โอ้ my gosh ดูดิ จ้วง โอ้ยแตก น้ำจิ้มเปรี้ยว ปูเนื้อจริงๆ น้ำจิ้มให้เยอะใช้ได้ หัก โอ้ ข้างในโบเบเลย ดูการใบพับมันดิ อันนี้คือการกินปูจริงๆนะคะเราต้องแกะแล้วก็ต้องพิถีพิถันการกินปู <laughs> โอเค ผ่านขั้นตอนนี้ไป เราไปกิน กันเชียงมันดีกว่า นี่จับปิ้งมัน ปูเนื้อจริงๆอะ เนื้อมันแน่น แน่นมากอะเพราะมันเป็นตัวผู้ โอ้ คุ้มค่า แห่งการรอคอย เลยทีเดียว ทำเวลา โอเค ป๊าบ เราเหมือนจะหักไม่ได้ เราต้องผลักไปข้างหลังนั่นไงว่าแล้ว เนื้อมัน ทะลุออก โอ้ นี่ ขาวมากอ่ะ อืม โอ้ย บอกคำเดียวว่าโคตรฟินขอเช็ดขี้มูกก่อนนะ เรากินอะไรเผ็ดแล้วมันจะมันมูกไหลตลอดเวลาเลย เยี่ยมอ่ะ ดูดิ ปูเนื้อ เนื้อจริงๆ อืม ดูดิ เนื้อเป็นก้อน แน่นมาก อยู่แน่นจริงๆปูตัวผู้มันแน่นอย่างนี้เอง อืม ก้อนเป็นก้อน หักไม่ได้เราต้อง ค่อยๆหักไปทีละส่วน เพราะเปลือกมันหนามากเลยโอ้โหแต่เนื้อมันแบบโคตรใหญ่อะ คือปูดำ ปูทะเลนะ อืมน้ำจิ้มให้มาเยอะเลย สุดยอดว่าเนื้อมันเยอะจริงๆอ่ะ บีบก็ไม่ได้นะมันตัวใหญ่มากจนเกินไป ต้องใช้ฟันอะ ดูดิ เนื้อขาวมาก โหกินยาก หวานมาก โคตรฟิน ชอบ ต้องมีครั้งต่อไปแน่นอน อืม สอบ ใครชอบนะ รับรองโคตรฟินอะ เรากินคนเดียวเราคิดอยู่เลยว่าเราจะกินหมดไหมแต่ว่าถ้าคนชอบจริงเนี่ยตัวเดียวก็ ก็อยู่อ่ะดีดิดูดิ เนื้อมันทุกซอกทุกมุมรู้ป่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะหักให้ดู ค่ะ ขามันยังมีเนื้อ มันขาใหญ่มันก็จะมีเนื้อใช่ไหมล่ะ ดูดิ โอ้เนื้อไม่ใช่ขี้นะ อร่อย ฟินเฟอร์ การกินปูจะใช้เวลาในการกินนาน พอสมควรไม่ใช่ปูที่แบบแกะแล้วแล้วกินเลย ปูแกะเนี่ยมันต้องแบบพิถีพิถันมันเป็นอะไรที่ต่างกับกุ้งมากนะกุ้งเนี่ย หักหัว มีหางแค่นั้นแต่ปูอ่ะมันมีหลายส่วนมีกรรเชียงมีก้าม มีช่วงอก เป็นเรื่องปกติที่ต้องใช้มือ เราจำเป็นที่ต้องใช้มืออยู่แล้ว หวานมากตรงๆปูนี่โคตรหวาน ไม่ผิดหวัง โคตรชอบเลยอ่ะ ดูเล็มกินตีนปู ขาปูอะไรเงี้ย มันก็มีเนื้อ อืมอร่อย เป็นอะไรที่เราเป็นคนชอบเล็มมาก กินอาหารอย่าทิ้งขว้าง ได้กินมาแล้วต้องกินให้คุ้ม ดู เยอะ ดู เยอะ ขากล้ามพูน่ะ สามร้อยยี่สิบบาทคุ้มมาก กินแบบฟินฟินเฟอร์เฟอร์เข้าใจไหม ไม่ฟินธรรมดาฟินเฟอร์เฟอร์เลยอ่ะเออดูดิ ยูยูอ่ะ ปูแบบ ตรงๆเนี่ย ดูขามนี่ โอ้ปูเขาเรียกว่าปูยักษ์อ่ะ โอ้ย ไม่มีคำจะบรรยายรู้อย่างเดียวคืออร่อย ใครอยากสั่งซื้อเดี๋ยวติดลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วก็ไลน์ของร้านเขา โอเคไว้ อันนี้เก็บไว้นะอยากกินอันตัวข้างในมันยังมีนิดนึงอ่ะเสียดาย จริงๆมันมีอันข้างในตรงเนี้ยตรงข้อเนี่ย มันจะมีอยู่นะ ไม่สามารถใช้ฟันกันได้ ฟันจะหักกันสิ <laughs> โอเค ไงถ้าใครอยากกิน เดี๋ยวจะติดลิงก์ไว้ข้างล่าง ปองไคดู ปองไคดูขอนแก่น อืม ยั่วๆก่อนไป ดูเนื้อเน้นๆ เน้นๆ เน้นๆ ถ้าเปรียบเป็นผู้ชายเนี่ยก็ผู้ชายที่กล้ามใหญ่ๆมันนะ เนื้อแน่นๆอะไรประมาณนี้ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็ ไปหามากินได้ ที่ร้านปองไคดู ปูไข่ดองที่ขอนแก่น มีสาขาขอนแก่น โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย